สมัยเด็ก คุณน่ะ อุ้ยเหลืองเต็มต้นเลยสมัยเด็กๆเนาะเนี่ยก็คือมานั่งกินอยู่บนต้นแบบนี้เลยจ้ะ ลูกอะไรแอดชมสวยจังลูกข่อยจ้ะ บางคนเขาก็เรียกไม้ดัด ที่เขาไปทำแต่งสวนไม้ดัดนั่นแหละอันป้าตาลเพชร โอ้ มันหวานจ้ะ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอุ้ยมันไอ้นี่ สมัยก่อนเนี่ยขึ้นมานั่งกินแบบนี้แหละ เนี่ย สวัสดีเนาะโอ้ยสวัสดีจ้ะพี่เปียก ขอบคุณมากจ้ะสาวปองขอบคุณมากๆจ้ะ หวานหวานหวานทุกคน สวัสดีจ้า สาวล่าบัวพรสาวล่าพี่ชมใช้น่าจะเป็นชมตะวันไปนะ แต่พี่ชมแจ้งเม้นเอาไว้อยู่เพราะว่า ตอนนี้นี่ก็คือจะใช้ตัวแทนไปก่อนต้องใช้ตัวแทนนั่นแหละ ไปช่วยเพราะว่ามันเยอะไปมันจะไม่นี่ ทุกคนดูพี่เปียกเคยกินไหม พี่เปียกรสส้มนะอินฟินิกรสส้มจ้ะอุ้ยอุ้ยคันห่มข่อยมาที่นี่ นู่นทุกคนดู เหลือไว้ให้นกบ้าง <laughs> พี่เปียกโอ้เดี๋ยวพี่ชมลืมใส่เสื้อให้น้องปุยฝ้าย ดูอุ้ยนอร์เวย์ฟาร์มทักทาย AB จ้ะAABB จ้าขอบคุณที่มาเยี่ยมแล้วก็เป็นกำลังใจให้จ้ะน้องสาวล่าเป็นกำลังใจให้ถ่ายทอดสดเนี่ยพี่เมื่อกี้พี่ชมก็พูดเรื่องถ่ายทอดสดเนี่ยทุกคนไอพี่เปียกมันกินเหลือเฟือจ้ะมันกินเหลือเฟือดูมันดกมาก โอ้ นู่น คุณอ่ะอุ้ย ทำให้เราคิดถึงสมัยเด็กๆเลยทุกคน เนี่ยอุ้ย <laughs> คุณอ่ะ โอ้มันดกมากจ้ะมันดกมาก ทำไมลูกใหญ่นะตอนเคยกินตอนเด็กๆเดี๋ยวพี่ชมใส่เสื้อให้น้องสาร่าก่อน ขอบคุณมากจาก AABB มันจะขึ้นที่เนินปลวกใช่ใช่พี่เปียกเมื่อก่อนนี้มันก็คือตรงนี้มันก็คือเนินปลวกมาก่อนจ้ะตรงนี้มันก็คือเนินปลวกมาก่อนลูกแต่แต่ลูกใหญ่ลูกใหญ่สมัยก่อนเป็นเด็กๆนี่โอ้ยเนี่ยทุกคนดู มันจะเยอะมาก เนี่ย เห็นไหม คืออุ้ยนั่งกินได้แบบอันไอ้นี่เลยเนี่ย คือมันจะลูกเล็กก็จริง แต่ว่า มันหวานเนาะมันหวานมันหวานจ้ะ เนี่ย ดูโอ้ วันนี้นี่ พี่เปียกที่สุพรรณเป็นยังไงบ้าง ทุกคนที่บ้านแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ป้าตันเพชรอยู่มาเลเซียจ้ะ หนาว อยู่ที่นี่หนาว อันพอดีกำลังต่อเติมบ้านพี่เปียกก็เลยเสียงมันจะดังจ้ะอันก็ตั้งใจว่าจะถ่ายทอดสดประมาณสัก10-20 นาที ก็ตอนแรกเป็นความคิดแรกเนาะว่าจะ ถ่ายทอดสดแป๊บแป๊บ ขอถ่ายทอดสดแป๊บหนึ่งไปไปมามามันก็เลยยาวก็เลยเพลินจ้ะเริ่มร้อน เมื่อวานนี้สวมเสื้อกันหนาวทั้งวันจ้ะสวมเสื้อแขนยาวทั้งวันเลย วันนี้เนี่ยคิดดูเนี่ย เอาไม่ได้สร้างภาพว่าหนาวนะ <laughs> เออ คือมันหนาวมันหนาวจริงจ้ะแต่ที่ต้องเอาร่มมาด้วยเนี่ยคือไม่ต้องมีร่มก็ได้อยู่ แต่ว่าที่ต้องเอาร่มมาเนี่ย ไม่งั้นเราอ่านคอมเมนต์ไม่เห็น ตอนเช้าเช้ามีเมฆครึ้มๆเริ่มร้อน คือ อ๋อแต่นี่ก็ชอบอากาศแบบนี้มากกว่า ทุกคนเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ ชอบอากาศแบบนี้มากกว่า ด้านนี้อยู่ติดถนนจ้ะอยู่ติดถนน ก็บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย เราก็จะเห็น แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาทางนี้ นี่ ประมาณนี้ นี่แหละ